นี่ก็ว่าไปเลย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดเด้อครับเด้อ เบิ่งครับสิโชคสิหมานบ่นี่
ซาค่อยเลื่อนไปไม่ซา
เบิ่งครับเบิ่งวันนี้มันหล่อนบ่นี่ โอ้ยังครับใส่เงี้ยเงี้ยอีหวกเด้อครับ
มาพี่มา
น้ำพองปูนครับ
ไป ไปเงียบไปเรื่อยๆยาไปเรื่อยๆ หลังนั้น หลังคุณ เป็นปลา เขาบอกถึงว่านี่ว่าอย่างแค่หวานกินเด็ดบน
นี่มี
เอ้าถือจุ๊
โอ้ โอ้ได้ปนแล้วครับได้ปนแล้ว
ถุงมาถุงมา
ได้ปนแล้วครับได้ปนแล้ว
โอ้ยคนเราพี่น้องเอ้ย อย่าให้มือบังกล้องนะ
เอาไปแล้ว
โอ้
ปนแล้วครับ
ได้ปนแล้วหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
เราก็ถือเองก็ได้ โอ้ ถึงยา หมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง ปากบอลดีใช่ไหมปาก โอ้ปลาบอนดี มื่อนี้ฝนมันตกก็เลยมาหาใส่เบ็ดพี่น้อง
ยังอีหัวครับ
สีเงี้ยหวกใส่ยังสีอะไรพี่น้อง
วิถีชาวบ้านครับพี่น้องหาอยู่หากิน
ไปน้องไปอีกเรื่อยๆเขา เป็นฟางสวดยุดยุดทั้งนี้นะ
เอาเมียนนี่
โอ้ยเพียพี่น้องเอ้ยสวยๆงามๆเลยพี่น้อง โอ้หมานแล้วหมานแล้วมื่อเนี่ยเฮาหมานแล้ว
ตัวที่สองพันไปครับ
หมานแล้วได้สอง
ได้สองปุ่นแล้ว
ได้สองแต้มแล้วพี่น้อง
ได้สองปุ่นแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวที่ท้ายให้พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้อง
สองปุ่นแล้ว
อืม ไปจากนาทีแล้วอะ
ได้สองนาที
เอา หมานหมานหมาน ถุงประขาดดอกตี
ขาดดอก
ปลามันอยู่ทั้งคนกูว่า อยู่ ต้องต้องต้องไปเอาเบ็ดทั้งคนขึ้นมาพี่ เพราะป่าป่าป่ามันจะน้ำเหอะ มันเป็นเปลี่ยนว่าสวบ เนาะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้าย จะค่อยฝุ่นไปถ่ายไปรุ่นอยู่น้ำให้น้าเด้อพี่น้องเด้อ มันนี้มาใส่เบ็ดอยู่หกสิบหลังพี่น้อง
ได้สองปุ่นแล้วครับ เบิ้งพยายามเรานี่ที่
เดี๋ยวที่อันเซ็กยอดให้เบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวเซ็กยอดให้เบิ้ง เสื้อไปเบิ้ล ถือว่าหลังนี่ สวบสวบไปแล้วบ่ สวบหยุดไปแล้วกอด ว่าแล้วว่า หลอดพี่น้องมันสวบแล้วมันบ่ติดพี่น้อง เราทั้งพุ่นเบ็ดบ่มี มันมีเบ็ดงามเลยนะ ปาดบอนใกล้ๆมือ นี่แหละพี่น้องมาหาใส่เบ็ดน้ำคลองปูนพี่น้องเอ้ย นี่แหละน้ำคลองปูนยังสิละพี่น้อง
ไป
อืมไปพี่น้องไล่ไปเรื่อยๆ อืม อ่ะคลิปนี้เอาไว้สักนิดละพี่น้อง
เอาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป พาติดตามต่อไปเบิ่งอยู่ไฮนาครับพี่น้องบัดนี้ เอาตรงนี้นะครับเนาะ